อันนั้นผู้ผลิตรุ่นเก่าอันนี้ผู้ผลิตรุ่นใหม่
ใช่
มันก็ไม่เชื่อ
เก่งมากตัว
อีดอกมันก็ไม่เชื่อกู
นี่ไง คุณป้ามาแล้วขอบคุณค่ะ คุณป้ามีทิชชู่ไหมคะ อยู่ข้างนอกนี่แหละ ไม่ได้ทำแล้วเดี๋ยวนี้ให้พม่าทำแล้ว
สองตัว น่ารักอะ
สามสอง
มันมันโจก็ไม่เอาอ่ะเมื่อกี้บอกเอาโจ
ไม่กันไง ไม่ถ่ายกับเขาบ้างเหรอเดี๋ยวเขาถ่ายกัน
เดี๋ยวถ้าเกิดมา
พอเลิกถ่ายแล้ว
อันนี้อะไรวะ ทะเลผัดฉา
ดูดีนะ
ทะเลผัดฉา กุ้งอบวุ้นเส้น ดูดีดูดี
ไม่ลองหรอกกินอาหารเยอะ ไหนจะห่วงเบียร์ไหนจะกินอาหารอีกทีอ่ะ แต่ลองอร่อยอยู่สด เขาไม่ทำแล้วมั้ง
เขาบอกเขาจะทำ
เป็นอาราคาจ้ะ
อ่า
ปลาเป็นตัว
เออ ถ้าราคาปลาเป็นตัว
มะนาวชัดมากมะนาว
พอแล้วฉันไม่เอาอะไรแล้ว
โอ้ยเป็นสุดยอดเลยฮะ
จริงๆก็ไม่เอาใครแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก็ support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ
เรื่องน้ำเนี่ยบอกว่าโต๊ะจีนอ่ะมันก็ มันก็ดีสองนี่กับพี่โจ๊ก
ไม่แบ่งกันกินก่อนไม่เอาเนี่ยเอาสองเลยค่ะ
เอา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 หนึ่งก่อนก็ได้อะ
เอาป่ะ
เอาหนึ่งก่อนดีกว่าหนึ่งก่อนดีกว่า
พี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก่อนตอนไข่กุ้งนะไซนี้เลยบานอฟฟี่ไม่ใช่นะใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
บานอฟฟี่เหรอ
ยังโทษคะพี่ยังไม่ได้หอยเลย
หอยแมงภู่
หอยสั่งไปตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยัง
มึงมดตอมมือแล้วอะ
ครับเนี่ย
น่าจะหมด
นะนะนะกูก็ได้สองร้อยนะคะ
ชิมไหมชิมก่อนไหม